ก็มันยังไม่พร้อมที่จะเสียเธอไปอีกคน เพราะหัวใจของฉันจะทน ต่อไปไม่ไหว ก็เธอคือชีวิต ไม่มีเธอจะทำอย่างไร ฉันจะเดินก้าวไปยังไง หากไม่มีเธอจริงๆ อย่าไปจากฉัน สัญญาได้หรือเปล่า ให้โอกาสฉัน รักเธออีกต่อไป เธอก็รู้ว่าฉันนั้นไม่มีใคร ขาดเธอไปสักคนฉันคงจะตาย จะหายใจอย่างไร โดยที่ไม่มีเธอ
แค่เพียงได้ซื้อเวลาได้ยื้อเวลาเพื่อให้เธอไม่จางไปไหน จะให้ฉันทำอะไร ฉันก็จะยอมทั้งนั้น แค่เพียงได้เธอขึ้นมาได้ซื้อเวลาสักนาทีก็มีค่ากับฉันขอร้องบ่อยได้ไหม อย่าให้ฉันต้องทนต้องอยู่คนเดียว
ฮู้ฮู้
แล้วก็หลับต่อดีกว่า
เอ๊ะลุกขึ้นมาก่อนสิจบแล้ว
อุ๊ย ลุกไปแล้ว
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ สวัสดีเพื่อนชาว Socialcam ทุกคนนะครับ
ไม่สวัสดีแล้ว
อะไร
สวัสดีมาทุกคลิปแล้วเบื่อ
ครับวันนี้ครับเราก็มาร้องเพลงอะไรนะ
ฮะ
เพลงอะไร
ตุน
ตุน <laughs> ตุนอะไรเพลงเกี่ยวอะไรกับตุนวะ
ซื้อ
เออเพลงซื้อนะครับ
ซื้อมีมีที่ไหนแล้วมันเยอะอ๋อพี่เบนดาราทิตย์นู่น
เพลง <laughs> เพลง เพลงซื้อของเอ้ย
เยอะ บอกว่าเยอะ มีที่ไหนซื้อ
เพลงยื้อเพลงยื้อของพี่เบญจลาทิศ
เออ เออ
เนาะ
เออถ้าเขารู้ก็เสียใจนะ
อืม
ไม่ให้เขาเพลงเขาซื้อเนี่ย
ครับก็อันนี้ก็เป็นทราย
สอน
ทรายเขาคือทราย
สอน พี่พี่ไม่อยากลืมตาตื่นขึ้นมาเลย ถ้าพี่ลืมตาตื่นขึ้นมา พี่จะไม่เจอหน้าสอน พี่อยากจะอยู่ในความฝันไปตลอดชีวิต
อาเสา
เป็นสอนเป็นสอน เป็นสอนสิอืม
อาเสาอย่ามโนได้ไหมคะ ชาลส์เออลุกขึ้นมาแล้ว ครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมากมา
ตัวเองตัวเองเป็นทรายเหรอ
ท้าทาย
ระวังนะวันหนึ่งจะไม่เหลือใครเลยอ่ะ
ใช่ อุ้ย ต้องเหลือสิครับก็มาทักทายเพื่อนเนอะหลังจากหายไปนานหลายๆคลิป
หายไปนานเลย
หายไปนานเลยไม่เจอนานเลย ครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเฮ้ยตัวเองอย่า ครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ
ลาไปก่อนนะครับ
ลาไปก่อนแล้ว
ลาไปก่อนนะครับ ลาไปก่อนนะครับแล้วโอ๊ยโดนใครโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ว้าวขอโทษขอโทษ
โอ๊ย